โอ้สวัสดีคุณม่อนโอ้โห
โหลองทำ to see นะคะ ไปไหนกันมาพี่
สวัสดี สวัสดีปีใหม่มั้ง
มาเจอตอนหุ้น 1,300 จุดดี เป็นฤกษ์งามยามดีนะเรามาเจอกันตรงนี้นะพี่นะ
ดีครับ ก็ดี ดีครับ
เราจะเอากันสัก 1,800 ไหม
ก็สบายใจหน่อย ผมคิดว่าปิดในปีนี้เนี่ย 1,350 เนี่ยเป็นเป้าหมายของนักวิเคราะห์โดยทั่วไปที่มองว่าดัชนีน่าจะได้เห็นนะในปีนี้
ค่ะ ค่ะ พี่สุเชษฐ์บอกแล้วนะคะ 1,350 จุดนะคะ
ครับโดยภาพถ้ามองถึง earning per share เป็นอย่างนี้ครับถ้ามองถึง earning per share ในไตรมาส
ค่ะ
3 ปีนี้เปรียบเทียบไตรมาส 3 ปีที่แล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
ที่หายไปเพราะน้ำท่วมปีที่แล้ว
อ๋อพี่โดนน้ำท่วมไปด้วยใช่ไหม
ครับผมใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองถึงอัตราการโกรทเนี่ยดัชนีที่
ค่ะ ค่ะ
1,350 เนี่ยมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วพอดีเรามาในช่วงเราเจอกันในช่วงของ ใกล้จะ Merry Christmas Happy New Year ด้วยนะครับโอ้ยิ่งสบายใจใหญ่
โอ้ดีดีพี่สุเชษฐ์เดี๋ยวเราจะมี Merry Christmas กันในช่วงเดือนแห่งความสุขธันวาคม
ครับผม โอ้โหดีครับดี ดีครับดีครับดีครับ
ดีดี ค่ะ แล้วพี่มาอยู่ตรงบล.นานหรือยัง
ครับ ก็หายจากคุณม่อนมาก็มาอยู่ไทยพาณิชย์เลยครับเพราะคุณม่อนไม่ยอมรับผมผมก็เลยมาอยู่ไทยพาณิชย์
อ๋อ หายไปอยู่ไทยพาณิชย์นั่นเอง ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะค่ะก็ สบายๆในช่วงวันศุกร์กันกันแล้วกันนะคะพี่สุเชษฐ์ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยในช่วงระหว่างการซื้อขายทั้งวันขึ้นมายืนสูงสุด
ครับ
1,311.39 จุดยังไม่แตะนิวไฮที่ 1,114 จุดนะคะ
ครับ
ก็เลยทำให้สภาพตลาดในช่วงสัปดาห์หน้าพี่มองว่ายังไงคะ
เป็นอย่างนี้ครับหุ้นที่ขึ้นมาตอนนี้เนี่ยต้องถ้าท่านผู้ฟังกับคุณม่อนดูอยู่เนี่ยจะเห็นภาพที่ชัดเจนอันหนึ่งก็คือกลุ่มของปูนทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นปูนใหญ่ปูนกลางปูนเล็กเตียปูนลีนพวกนี้มาหมดเลย
ค่ะ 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 โอลิน ค่ะ
เม็ดเงินที่เข้ามาเนี่ยเป็นเม็ดเงินที่ผ่านทางหุ้นตัวใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นอันนั้นผมพูดถึงเรื่องของปูนไปแล้วในกลุ่มของแบงก์เองในกลุ่มของพลังงานเองนะครับที่คุณม่อนจะไปเสาเนี่ยดูเด็กดูปตท.ขึ้นมา320บวกไป2บาทแล้ว
ค่ะ ค่ะพี่ โอ
นะฮะ GC ปตท.สผ.
้ ค่ะ
สผ.เนี่ยขึ้นมาบวก4บาทแล้วนะฮะเป็นลักษณะของการปรับในทิศทางนี้ทั้งหมดท็อปเองก็ลงขึ้นมา5สตางค์แล้วนะเพราะนั้นภาพของ
อืม ค่ะ มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่ตัวพ่อตัวแม่เรามาหมดแล้วค่ะ
ครับมาหมดแล้วเพราะนั้นมาหมดแล้วเนี่ยรวมถึงแบงค์ด้วยมาด้วยนะครับมีกลุ่มเดียวครับตอนนี้ที่กลุ่มที่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ต้อง ทำความเสียใจกับเพื่อนนักลงทุนนะฮะในกลุ่มสื่อสารใช่เพราะกลุ่มสื่อสารยังเป็นอีกนาน
สื่อสาร โอ้ ไม่ใช่นะพี่
ฮะยังอีกนานที่กว่าจะมีลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นก็รอ
ค่ะ
3G ว่าจะได้ไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเมนหลักต่างๆขณะนี้เนี่ยเข้ามาถึงระดับที่ค่อนข้างดีครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเมนมาอย่างเงี้ยดัชนีในสัปดาห์หน้าเนี่ยมีแนวโน้มค่อนข้างสดใสครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยภาพของตลาดที่พอใกล้ๆ1314ที่คุณม่อนว่าเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะจะผ่านไม่ผ่าน
ค่ะ ค่ะพี่
นะ สัปดาห์นี้ไม่ผ่านสัปดาห์หน้าใกล้ละเพราะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะสัปดาห์หน้าเนี่ยจบของสัปดาห์หน้าคือวันที่9 อีกสัปดาห์หนึ่งคือผลการงานบริษัทจดทะเบียนออกหมดแล้วครับเพราะนั้นจะเป็นตัวชูด
ค่ะ ค่ะก็คือวันสัปดาห์สุดท้ายของเดือน
ครับผมวันประมาณวันที่ 15 15 16เนี่ยจะมีไตรมาส
ของ ไตรมาส 3ค่ะ 15 16ค่ะ
3ออก
ค่ะค่ะ
ไม่หมายความว่าพอสัปดาห์นี้คุณม่อนไปดูหุ้นเสร็จ มีข้อพูดถึงหุ้นแล้วเนี่ยพอสัปดาห์หน้าสัปดาห์ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าชูดขึ้นไป13
ค่ะ
14 15เนี่ยผมคิดว่าเป็น
สบายสบาย
เรื่องธรรมดาเพราะนั้นพอ
อันนะ
ผ่าน1315ไปแล้วเนี่ยมันถึงได้มีเป้าหมาย1350เนี่ยฮะ
ค่ะ อ๋อ <laughs> โอ้โหปีนี้จะแรลลี่ตั้งแต่เดือน
ครับ พอภาพใหญ่ตอนนี้เม็ดเงินเข้ามาประเด็นเป็นอย่างนี้
พฤศจิกา
คุณม่อนประเด็นขณะนี้เนี่ยมันมีสถานการณ์เกิดขึ้นอันหนึ่งในเอเชียก็คือการโจมตีค่าเงินที่
ค่ะ ค่ะ ฮ่องกง
ในฮ่องกง
ค่ะ
วันนี้พอมีเม็ดเงินเข้าไปสู่ทางฮ่องกงเสร็จเนี่ยทางจีนเองก็อัดเม็ดเงินเข้ามาเพื่อป้องกันการโจมตีเพราะนั้นเม็ดเงินเหล่านี้มันจะไหล
ค่ะ ค่ะ
เงินจะเป็น hot issue เข้ามาอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆภาพที่เราเห็นอย่างหนึ่งคุณม่อนในตลอด1สัปดาห์นี้คือภาพของหุ้นใหญ่ที่ขึ้นแล้วขึ้นโดยที่ใช้ตัวอยู่ดีๆก็มีลักษณะของการปรับในตัวใหญ่ทั้งหมด
ค่ะ อืมดีดี สลบไปเลยนะฮะปูนใหญ่
เพราะนั้นมันเหมือนเม็ดเงิน มันเหมือนเม็ดเงินเข้ามาเนี่ยเข้าผ่านตรงนั้นเสร็จแล้วก็ไม่ก็เข้ามา แฝงอยู่ในตลาดหุ้นไทยในระดับหนึ่งเพราะนั้น
อ๋อ พี่คะ อืม
ครับ
คือหุ้นตัวใหญ่อย่างเช่นปูนใหญ่หรืออะไรตรงนี้แฝงเข้ามานี่เงินนอกเข้ามาจริงๆหรือเปล่าคะ
นอกครับนอกจริงครับนอกจริงเม็ดเงินเข้ามา
ค่ะเพราะว่าในช่วงรอบที่แล้วนะคะพี่คะเงินจากญี่ปุ่นเองก็อัดฉีดสภาพคล่องของญี่ปุ่นและจีนล่าสุดก็อัดสภาพคล่องฉีดเข้าไปที่จีน
ครับ เยอะมากนะครับครับในจีนนี่เยอะมากนะครับที่อาจฉีดเพราะว่าจีนเนี่ยครับเพราะจีนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยคือเขากันเรื่องเกี่ยวกับการที่จะไปเล่นค่าเงินในฮ่องกง
โอ้ 4 แสนล้านดอลลาร์ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเม็ดเงินนั้นมันทะลักมาเนี่ยมันก็เลยทำให้หุ้นใหญ่
โอ้โห เงิน เงินกระเด็นกระดอนมาที่ตลาดหุ้นไทยด้วย
ใช่ใช่ประเด็น
ค่ะ
มันขาดไปเรื่องเดียวเท่านั้นเองคือกลุ่มสื่อสารถ้ากลุ่มสื่อสารไม่โดนกรณีของ
ค่ะ
3G นะผมว่าดัชนีไปละ
อ่า ไปสลบเลยนะฮะอืมตอนนี้ไม่เป็นไร
ไปตั้งนานละ ไปแบบว่านักทุนทุกคนปีใหม่นี้ทุกคนจะยิ้มแย้มแจ่มใสฮะ
ค่ะได้เขาเรียกว่า
กำไรเป็นกอบเป็นกำ
ของขวัญกัน ค่ะเดี๋ยวเรา
แล้วยิ่งคุณม่อนจัดอย่างนี้ให้นักลงทุนเนี่ยแล้วโอ้โหนักลงทุนยิ่
ค่ะ ค่ะ
งเดี๋ยวปีใหม่คุณม่อนต้องไปทานข้าวกับนักลงทุนเยอะมากเลยเพราะว่าคุณม่อนทำให้นักลงทุนกำไรเยอะๆเลยอ่ะ
โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราจะทานพร้อมๆกันเลยพี่ที่โถงใหญ่แห่งหนึ่งเดี๋ยวเราเจอกันนัดกัน อ่า
ครับผม
ค่ะพี่ค่ะเพราะว่าคืออย่างนี้ค่ะส่วนของตลาดหุ้นตอนนี้เองที่มองกันย่อพันไม่ย่อแล้วนะกำลังขึ้นอยู่ที่
ครับ
1,300 ยืนเหนือระดับ 1,300 จุด
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าสัปดาห์หน้านะคะถ้าหากนักลงทุนถือหุ้นในกลุ่มของพลังงานไว้ในสัปดาห์นี้นะคะตอนนี้แล้วสัปดาห์หน้ามีกลยุทธ์อะไรคะ
ครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยคือสัปดาห์หน้าเป็นลักษณะของการโฮเพื่อไปรองรับกับผลการงานอย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวใหญ่จะเป็นหุ้นตัวหลักในลักษณะของการวิ่งประเด็นมันมีเพียงอย่างเดียวคือ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่มีคนคิดว่าเอ้ยอย่างนั้นเรามาซื้อหุ้นสื่อสารเพื่อที่จะรอ
ดัก
rebound ได้ไหมเนี่ยอันนั้นเก็บไว้ก่อน
ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งเข้า
อันนั้นเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้าแต่ถ้าเป็นหุ้นในกลุ่มที่คุณม่อนบอกพลังงานอย่าลืมว่าคุณม่อนปลายปีเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
แม้ว่าตัวเศรษฐกิจโลกจะไม่ดีก็ตามเนี่ยแต่ในอเมริกาเนี่ยประกาศผลตัวเลขของเศรษฐกิจออกมาค่อนข้างดีมากก็เลยทำให้
ค่ะ ค่ะ ดีดีค่ะพี่
อุตสาหกรรมของพลังงานไม่ได้ลงไปต่ำกว่านี้นะฮะไม่ได้ลงต่ำกว่านี้ราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะไปแตะที่ประมาณสัก90เหรียญ90กว่าเหรียญแต่ขณะนี้เล่นกันอยู่ที่ประมาณสัก80
ค่ะค่ะพี่
85อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแนวเทรนในแนวโน้มของ
ค่ะค่ะ
ฤดูหนาวเทรนในแนวโน้มของการใช้จ่ายแนวโน้มของการใช้พลังงานจะเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเกิดขึ้นของ seasoning ฤดูกาลเพราะฉะนั้นพอพูดถึงฤดูกาลเนี่ยสิ่งที่หนีไม่ได้
ค่ะ อืม อืมค่ะ
เลยนะฮะอุตสาหกรรมที่จะมาคือหนึ่งโรงแรมท่องเที่ยว
ค่ะ อ๋อค่ะช่วงปลายปี
นะการบิน น้ำมันนะครับห้างสรรพสินค้า
อ๋อเซ็นทรัลก็มามิ้นท์มา
ครับผมใช่ห้างสรรพสินค้าโรงแรมเอราวัณโรงแรมเซ็นทรัลพวกนี้
เซ็นเทลมา ค่ะค่ะ <laughs> มากันหมด
นะครับชุดนี้จะเป็นมาหมดเพราะมันเป็นช่วง
ค่ะ
seasoning ของเขาเพราะฉะนั้นถ้ามี
แล้วการบินไทยทำไมไม่มาล่ะพี่
การบินไทยผมคิดว่าเป็นเดี๋ยวก็มีลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเองครับแต่ช่วงนี้เนี่ย คือเนื่องจากหุ้นตัวหลักใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเป็นลักษณะของการปรับนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็มีลักษณะการปรับ
ค่ะ
มันมีตัวหนึ่งครับที่ขณะนี้เนี่ยมีค่า AOT เนี่ยมันมีค่าการขึ้น ค่าธรรมเนียมของ
สนามบิน
การขึ้นสนามบิน
ค่ะ
ไอตัวนี้จะส่งผลทำให้ตัว AOT เนี่ยเป็นลักษณะของการที่ recommendation ของการถือ long term ได้
พี่
ความหมายก็คือในส่วนของอุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ยจะเป็นในทางค่อนข้างดีครับผม
ค่ะ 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 งั้นพี่จะแนะนำกลุ่มไหนชัดเจนที่สุดตอนนี้
ถ้าเป็นผมเนี่ย
ค่ะ
ผมยังคงยืนผมไม่ กลุ่มที่ยังเป็นกลุ่มบริการแต่ยังไม่ได้ปรับในทางที่เพิ่มขึ้นคือกลุ่มของโรงพยาบาลยังไม่ลงทุนเพราะในสิ้นปีไม่มีใครอยากไปโรงพยาบาล
กลุ่ม
โรงพยาบาลอยู่แค่นี้
โรงพยาบาล
แต่กลุ่มของไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
กลุ่มของ โรงแรมการท่องเที่ยว
ค่ะ
กลุ่มนี้ AOT อีกกลุ่มหนึ่งอย่าลืมอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มสิ้นปีนี้จะมีงานมหกรรมอันหนึ่งคือมหกรรมรถยนต์
ยานยนต์
ซึ่งจริงๆแล้วรถยนต์เนี่ยมากันหมดละนะแต่อุตสาหกรรมเนี่ยยอดขายยังเติบโตอยู่นะครับก็ยังเป็นลักษณะของการปรับในทางที่เพิ่มขึ้นเป็นกลุ่มหลักๆครับส่วนแบงก์เนี่ยผมทำงานไปเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นราคาหุ้นแบงก์เนี่ยจะไปก็ได้แต่มันจะเป็นเรื่องกรอบแล้วฮะแกว่งแคบลงแกว่งแคบลงครับ
ค่ะ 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 ค่ะพี่ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะแล้วสุดท้ายพี่เลือกสักตัวให้นักลงทุนตามดูว่าเป็นอย่างไรเพราะอะไรทำไมคะ
เลือกสักตัว
อืม
เลือกสักตัวเดี๋ยวเลือกสักตัวเอา
<laughs>
แหมจริงเลยนะ ให้สักตัวเป็นงี้คุณม่อน
ค่ะ
ถ้าเลือกสักตัวเนี่ยผมขอดู ขอคำกันบ้านถ้าเป็นไปได้สัปดาห์หน้าจะหาหุ้น3ตัวให้
เดี๋ยวถาม AOT กับพี่หน่อย
โอเค
AOT ตอนนี้บริเวณราคา
ครับ
82 บาท 75 สตางค์แต่หุ้นตัวนี้นะคะพี่เคยราคาต่ำสุด 35 บาทในรอบปีและขึ้นมาในรอบ 2 เดือนที่ผ่านมา 20 กว่าบาทหุ้นตัวนี้พี่จะให้เข้ากลยุทธ์การลงทุนแบบไหน
โอเคทาง ของเราเนี่ยทางไทยพาณิชย์มอง AOT เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ทางไทยพาณิชย์มอง AOT เนี่ยแนวโน้มของ AOT ยังไปได้อยู่ นะครับแล้วก็ ในแล้วก็มองถึงการประเมินใน 6 เดือนข้างหน้าเนี่ยยังเป็นลักษณะการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นครับ ดูกราฟนะฮะดูราคาตอนนี้
ค่ะ
80 กว่าบาทเนี่ยผมคิดว่าระดับราคา 85 ในสัปดาห์หน้าในสิ้นปีเนี่ยอาจจะได้เห็นที่ 86 87 อย่างเดิมครับ
สูงสุดในรอบปี 88ค่ะ
ทำไฮเดิม ครับครับผมนั่นแหละครับยังคงไปได้อยู่ครับเพราะว่าดูเทรนแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงในแง่กราฟนะครับใครดูกราฟเป็นเนี่ยจะดูได้เลย
ค่ะค่ะพี่
slow sto ของตอนนี้ใน AOT อยู่ที่ระดับ 35 ระดับ
สโลสโต ค่ะ
35 เองนะฮะอยู่ข้างล่างเลยนะครับเพราะนั้นการที่จะขึ้นตัวจาก
ค่ะ 35 ค่ะ
35 เนี่ยที่เป็นระดับ day เนี่ยสามารถขึ้นได้เป็นอีก 2 สัปดาห์เพราะนั้นระดับราคาที่ 88 บาทที่คุณม่อนว่าเนี่ยในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้ารอกับผลการงานที่เข้าของกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมีแนวโน้มค่อนข้างดีประกอบกับในแง่ของตัวเทศกาลนะครับก็มีแนวโน้มแจ่มใสผมว่าราคาที่จะตกล่างอย่างแย่ๆเนี่ย
ค่ะ ถึง ค่ะ
มันมีแต่เปอร์เซ็นต์น้อยลงครับผม
อืม
ถ้าทะลุผ่านที่
ค่ะพี่
84 วันนี้ถ้าทะลุผ่าน
ค่ะ
84 ไปได้นะครับ
ค่ะ86
ในสัปดาห์หน้า 84 ผ่านได้เนี่ยไปเลย
อืมค่ะค่ะก็น่าสนใจแต่สนใจหุ้นตัวนี้มากๆเลยอะ
ครับผม
season ของเขาแล้วไม่มาก็คือบริษัทการบินไทยค่ะพี่
อ๋อละฮะเดี๋ยวผม
พี่ดูเทคนิค low sto ของพี่ให้ดูหน่อย
ดูนิดหนึ่งฮะผมดูนิดหนึ่ง การบินไทยตอนนี้เนี่ยจริงแล้วราคาที่ตัว
ค่ะ
slow sto อยู่ระดับ 47 ขาลงนะฮะแต่ขาลงเนี่ยอยู่ระดับ 47 เนี่ยผมคิดว่าแล้วก็ฐานของ moving average ตอนนี้สร้างฐานอยู่ที่ไม่ว่าจะเป็นเส้น200 วัน 25 วัน 75 วันเนี่ยจะมาฐานรับเนี่ยไม่น่าหลุดต่ำกว่า 23 ครับ
วันนี้ 23ค่ะพี่
ไม่น่าไม่หลุดไม่หลุดฮะไม่หลุดฮะ
ถ้าถือ 23 ถือต่อไปจะได้เท่าไหร่คะภายใน 2สัปดาห์
ตรงเนี้ยยืนอยู่เนี้ย ถือต่อ 2 สัปดาห์ราคาทำไฮไว้ตัวเดิมคือ 23.50 ฮะ
อ๋อก็ไม่เยอะเนาะ
ผมคิดว่า มันไม่ค่อยได้มากแต่เนื่องจากตัวยิ่งใกล้ผลงานนะครับยิ่งออกมาดีเดี๋ยวผมขอทำการบ้านไว้เดี๋ยวผมจะเก็บการบินไทยว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยบอกคุณม่อนเลยเพราะการบินไทยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ได้เห็นพี่สุเทพถนัดเรื่องอะไรนะเทคนิคอะไรของพี่เรียกอะไรนะ
ได้
slow sto
Slow sto
slow sto
slow sto slow sto
อ๋อค่ะ เทคนิคแบบนี้นะคะสำหรับท่านที่ตามนะคะเพราะตอนนี้นักลงทุนก็ตามเทคนิคกันเยอะนะคะก็พอจะเข้าใจนะคะ
ครับผม นะฮะ โอ้ดีครับดีแล้วก็อยากให้ดู slow sto ผมถ้าใครดู slow sto เป็นเนี่ยแนวโน้มของจริงๆแล้วถ้าเล่นหุ้นแล้วดูผ่านตัว
ค่ะ
slow sto จะทำให้ปลอดภัยมากขึ้นครับ
นี่สูตรของพี่สุเทพสุเชษฐ์
นะครับ ครับผม ครับผม
สโลสโตสุเชษฐ์
สุเชษฐ์ครับสุเชษฐ์ ครับผมครับครับครับ
แหมไม่ได้เจอกันนานเรียกชื่อผิดชื่อถูกเลยนะพี่
ครับคิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงเหมือนกัน
เออ มาช่วยกันทำให้ตลาดหุ้นไทยไป
คิดถึง ได้
2,000 จุดกัน
ครับได้เอา 2,000 เลยฮะ
2,000 สี่เรื่องอะไรเอาพันเดียวอะ
โอ้โหเป็นอย่างเงี้ยคุณม่อนถ้าพูดถึง
ค่ะ
2,000 เนี่ยต้องพูดอย่างหนึ่งคือคุณม่อนมองภาพผ่านผมพาคุณม่อนไปเที่ยวอีก3 ปี
อ๋อ
AEC เกิดขึ้นครับ AEC เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นอะไรบริการ
อ๋อใช่ใช่ ค่ะ
อุตสาหกรรมบริการทั้งหมดเนี่ยปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นหมดบริการมีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
ท่านผู้ฟังบริการมีห้างครับมีโรงพยาบาลครับ
อืม อืม ค่ะ
นะครับเป็นโรงพยาบาลมีห้างเป็น สื่อสาร
ค่ะ
3G จบเนี่ยผมคิดว่า 3G ต้องเกิดแน่ๆ
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะว่า พอสิงคโปร์มาเลเซียพวกนี้ก็ทำ 3G 4G กันหมดแล้วถ้าจะมาลงทุนในประเทศไทยในเปอร์เซ็นต์ข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
พวกนี้ต้องมี 3G แล้ว
ค่ะค่ะพี่
เพราะฉะนั้นขอรออีกสักนิดหนึ่งฮะรอให้ภาพชัดเจนใน 3G เสร็จสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยกลุ่มพวกนี้อย่าลืมว่าเก็บหุ้นด้วยฮะ
มันสะเด็ดน้ำก่อน ค่ะ
นะ
ค่ะแหมมานานนี่มาทุกกลุ่มเลยนะพี่นะ
รอ อะไรนะฮะ
นานๆมา
เอาเรามาในช่วงปีฮะช่วงปีนี้พอช่วงปีคุณม่อนคุยกับผมช่วงปีเนี่ยโอ้โหกลุ่มในช่วงปีนี้มองอะไรก็ดูสดใสครับปีนี้ไม่น้ำท่วมด้วยครับยิ่งหัวเราะก็เยอะใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะยิ่งค่อนข้างดีใหญ่ครับปีนี้ไม่น้ำท่วม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะมีข้อมูลเด็ดๆเดือนธันวาคมนะคะเดี๋ยวจะแจ้งกับทางพี่สุเชษฐ์กันอีกครั้งแล้วก็นักลงทุนแฟนๆรายการทุกท่านค่ะว่ามีอะไรเกิดขึ้นและดีด้วยนะคะติดตามรายการกันไปนะคะ
ครับผม ครับผม ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับคุณม่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ